เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าบ่นเป็นเสียงเดียวกันท่านท่านผู้ชมครับ นะเห็นเต็ม TikTok เลยช่วงนี้ บอกว่า เอ๊ะทำไม สามสี่ อาทิตย์นี้ สามสี่ วันนี้ ทำไมมันเงียบผิดปกติ มันเงียบเหลือเกิน ไม่มีคนแม้แต่เดิน นะ เออ ไม่ใช่ ไม่ที่อื่นเป็นยังไงบ้างว่างั้น นะครับ โอ้ย นี่ก็คือเรียกว่า ตั้งแต่ได้เศรษฐามานี่ก็เงียบ <laughs> อย่าอย่าว่าแต่ได้เศรษฐามาเลยครับ ตั้งแต่ไอ้ชนะอะไรนะ ตั้งแต่เลือกตั้งมานะเงียบเงียบ เงียบเงียบแบบ นะ ตั้งแต่ลุงไม่อยู่อ่ะเอาง่ายเอาเอางี้เอาง่ายๆนะ เงียบกันมาตลอด เงียบมาต่อเนื่อง เงียบ เงียบเป็นเดือน เงียบแบบ เงียบน่าใจหายอ่ะ บางตลาดนี่ถึงขั้นปิดไปเลยนะ เออ และยิ่งนี่ช่วงนี้ฝนตกด้วย ตลาดนัดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ นะ ค้าขายเนี่ยโอ้โหเจอฝนมาก็ ฟาวเลย ภาษาแม่ค้าบอกโอ้ฝนมาฟาว นะครับลุ้นกันเข้าไปวันนี้จะตกไหมเนาะวันนี้จะตกไหมเนาะ นี่แหละ นะ ช่วงลุงตู่เนี่ยมันยังพอได้อะไรนะคนละครึ่ง นะยังพอมีคนละครึ่งได้แบบ ไอ้นี่หน่อยแต่ตอนนี้คนละครึ่งก็ไม่มีแล้วครับจ่ายเต็มๆไปเลยตอนนี้ คนก็เลยประหยัดตังค์ นะแทนที่จะได้โอ้วันหนึ่งได้ลดภาระหน่อย นะครับจากซื้อของเป็นร้อย ร้อยสองร้อย ถ้าไปซื้อเต็มๆก็สี่ห้าร้อย ไปตลาดเดี๋ยวนี้ นะสามร้อยยังมีอย่างต่ำอะครับ นะอยากกินโน่นกินนี่โอ้ ช่วงนี้เงาะออกด้วย ซื้อเงาะก็ต้องเป็นร้อยแล้ว นะสามโลร้อยก็ต้องไปซื้อแล้วหมดแล้วร้อยหนึ่ง เออซื้อกับข้าวอีกห้าสิบบาทได้แกงสองถุง นะได้แกงถุงละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งได้สองถุงเงี้ย หมดแล้วสองร้อย ยังไม่ทันได้ซื้อแบบว่า ของกินเล่นเลยนะ เออยังไม่ทันได้ซื้อไก่ทอดยังไม่ทันได้ซื้ออะไรเลย คนก็เลยแบบ นะฮะประหยัด ช่วงนี้ประหยัดกัน อืม แหม ก็น่าเสียดายนะครับที่ลุงตู่ไม่ได้อยู่ต่ออันนี้น่าเสียดายจริงๆและเงินดิจิตอลนี่ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ก็รอกันไป แล้วถามว่าเงินดิจิตอลเนี่ยจะไปซื้อแกง ซื้อเงาะ <laughs> ได้ไหม ไม่ได้ แม่ค้าเขาทำไม่เป็นครับ มันต้องไป ซื้อตามแบบ ห้างใหญ่ๆอ่ะ เงินดิจิตอลอ่ะ นะ เออ เพราะมันต้องเข้าสู่ระบบเสียภาษีไง แม่ค้าข้าวแกงนะครับ ขายข้าวแกงอย่างเงี้ย ไม่รับหรอก ขายไก่ทอดอย่างเงี้ยไม่รับ ขายโรตีอย่างเงี้ยไม่รับ ผลไม้โอ้โหไม่ต้องพูดถึง นะ เกษตรกรไม่ได้เข้าถึงหรอกครับ นะ เออ ถ้าจะซื้อก็ไปซื้อนู่นน่ะ เงาะโลตัสนู่นน่ะ อืม งานนี้ก็น่าเห็นใจนะ นะ ทีหลังก็ จำไว้เป็นบทเรียนครับ สมัยหน้าก็เลือก นะ เออ ให้คนมัน ที่มาสารงานต่อลุงตู่ดีๆหน่อย นะ คนละครึ่งอะไรเงี้ยจะได้ทำต่อ ก็ไปเลือกซะ ไม่ยอมเลือกลุงตู่เอง อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ ก็ตัวใครตัวมัน นะครับ แม่ค้าก็กว่าจะรู้เรื่อง กว่าจะรู้ราวว่า เอ้ย เบื่อแล้วลุงตู่แปดปีเบื่อแล้ว เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ เลือกมาทั้งกรุงเทพเลยนะ เลือกสีส้มมาทั้งกรุงเทพเลยนะ เป็นไงล่ะ อืม ช่วงนี้หนักเลยครับ ฝนก็ตกนะ เศรษฐกิจก็แย่ นะ เออ ก็ไปหาพึ่งก้าวไกลกันแล้วกัน มันไปเลือกเข้ามาเองนั่นน่ะ ช่วยอะไรได้ไหมล่ะ วันๆจะแก้แต่รัฐธรรมนูญ จะแก้แต่หนึ่งถึงสอง เออ